เจริญพร
เจริญพ ร วันนี้ก็ขอให้คุณโยมสุขีดีสบายกันทุกคนเด้อ
สุขีดีสบายกันทุกคนเด้อ
วันนี้เราก็ มาพูดถึงเรื่อง มหากาลทานครับหลวงพี่เพราะว่าช่วงนี้นะคุณโยมต้องบอกว่าเป็นช่วง
ครับ
พิเศษเพราะ
พิเศษมาก
ใกล้จะออก
พรรษา
เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราจะมี
แล้ว มีกฐิน
กฐิน คุณโยมบุญนี้นี่ไม่ธรรมดานะต้องบอกว่าเป็นบุญที่พลิกผังจนเป็นผังรวย
ใช่ครับ เพราะว่าบุญนี้เนี่ยมันเป็นบุญที่ปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับ
คือ ครับ
ปีหนึ่งมีหนเดียว
ครับผม
แต่มีหลายที่นะ
ใช่
เพราะฉะนั้น การที่เราได้ทำบุญนี้ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม
ครับ
ก็จะได้บุญมาก
ยิ่งเป็นกฐินนะเป็นบุญที่บอกว่า พลิกทุกอย่างพลิกทุกอย่างเลยที่มันไม่ดีในชีวิตอ่ะให้มันสมบูรณ์และดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งในสมัยพุทธกาลก็มีนะ
ครับ
นายติณบาลอ่ะคุณโยมเคยได้ยินไหมครับนายติณบาลมัน จนที่สุดแล้วจนเป็นมหาทุกขตาเลยทีเดียว
ครับ อืม
เป็นคนตัดหญ้าของเศรษฐีอ่ะคือแบบ เนื้อทั้งเนื้อทั้งกายมีไม่มีอะไรเลย มีแต่บ้านและเตียงจะเอาอะไรไปได้ก็มีแค่ชุดตัวเองของพี่
ครับ
เอาชุดตัวเองนี่แหละ ไปขาย ซื้อเข็มและได้ ไปร่วมเป็นบริวารกฐิน
อืม ขายเสื้อได้แค่เข็มก็ได้นะ
สมัยนั้นนะซึ่งเสื้อของนาย
จินบาลก็คงจะแบบสภาพ
ติณบาล ก็สมควรแก่ราคาเข็มกับได้นะ
ครับ
ก็คือ5 มาสกในสมัยนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็บอกว่ากฐิน สำคัญแค่เป็นบริวารนะคุณโยมแล้วคุณโยมคิดอยากมาเป็นประธานเนี่ยจะขนาดไหนทีเดียวเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่บริวารนายติณบาลในชาตินั้นเองเนี่ย ได้ มีพระอินทร์
อืม
ลงมาให้พรเลยครับ
ครับ
เธออยากปรารถนาอะไร
อ่า
ตั้งแต่นั้นมานายติณบาลไม่เคยอดอยากเลย สมบัตินี่เต็มบ้านเต็มเรือนเลยครับ
โอ้โห
มีผู้หญิงที่ตัวเองอยากได้ด้วยซึ่งเป็นผู้หญิงที่ รักเดียวใจเดียวแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าไม่เบียดเบียนผู้อื่นน่ะคือมีศีลมีธรรม
ด้วยกฐินที่เราได้ทำ แม้ว่าเงินจะนิดเดียวแต่อานิสงส์มันมากมาย
ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยกฐินนี้ไม่ธรรมดาทีเดียวที่นี่ก็มีกฐินนะครับ
ครับ
เป็นกฐิน แสงสว่างแห่งดวงปัญญา
บุญนี้กฐินแสงสว่างแห่งดวงปัญญานี้เนี่ย เขาจะเอาปัจจัยไปทำอะไรครับหลวงพี่
ก็ ปัจจัยที่ทำจากบุญกฐินเนี่ยคือจะไปสร้างพระการสร้างพระคือ เอาพระเข้ามาบวชเนี่ยเป็นเจ้าภาพเพื่อที่จะสร้างคนขึ้นมาเข้ามาบวชมาอบรมก่อนที่ก็ต้องอบรมให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมแล้วก็จะบวชเข้าพุทธศาสนาได้
อื ม ถือว่าเป็น อะไรที่ ยิ่งใหญ่นะเพราะว่าแต่ละครั้งที่มีกฐินน่ะไม่ว่าจะวัดไหนก็ตาม
ยิ่งใหญ่มาก ครับ
ก็จะมีสร้างโบสถ์บูรณะวิหาร
ครับ
สร้างห้องน้ำสร้างกุฏิ
ครับ ครับ
ก็จะก่อสร้างแต่มันเป็นวัตถุ
ครับ
มันมีวันเสื่อมโทรม และมันก็อยู่กับที่ใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราสร้างคน
ใช่
สร้างศาสนทายาท
ครับ
สร้างแล้วยิ่งใหญ่กว่าการสร้างกุฏิเพราะเผยแผ่พระศาสนาได้
ครับ เห็นไหมถึงบอกว่าเวลาทำบุญทำกับเนื้อนาบุญ
ครับ
ทำเนื้อนาบุญทำกับสงฆ์
ครับ
ได้บุญมากที่สุดก็คือทำบุญกับคนนะ ซึ่ง ครั้งนี้นะต้องบอกว่าการที่จะสร้างคนขึ้นมาดำเนินงานพระศาสนาเนี่ยยากนะคุณโยม คนเนี่ย คนนะมันไม่ใช่สัตว์นะพอจะจับบีบคอ
ครับ <laughs>
ห่มผ้าเหลือง
เออ
แล้วจะมาเป็นแบบนี้ได้นะมันไม่ใช่ง่ายนะ
ต้องอาศัยด้วยการอบรม
ครับ
บ่มนิสัยใช่
ทำความเข้าใจกันก่อนเนาะว่าทำไมถึงต้องมาดูแลพระศาสนากันก็จะได้มีธรรมะนี่แหละมาฝากคุณโยมอย่างนี้ เพราะว่าพระไตรปิฎกเนี่ยก็เป็นของที่มีคุณค่ามาก ก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาทำความเข้าใจแล้วค่อยมาแนะนำแบ่งปันความรู้ให้คุณโยมทุกท่านได้ฟังอย่างนี้ มันยากที่จะหาคนมาศึกษานะ รวยไม่พอได้เข้านิพพานด้วย
อืม
ช่างเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคุณโยม
อานิสงส์ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเป็นกฐินนะ ซึ่งเป็นการถวายพระไตรด้วยพระไตรกฐินเนี่ย อานุภาพเนี่ย ชายเนี่ยถวายได้อะไรครับหลวงพี่ถ้าชายเนี่ยคือชายถวายกันพระไตรกฐินแด่พระสงฆ์นี่จะได้อะไรครับ
ถ้า ชาติต่อไปเนี่ยเราก็จะมีผ้าไตรเอาไว้บวชครับ
บวชไม่พอนะได้บวชแบบพิเศษด้วย
อืม ใช่เอหิภิกขุ
อุปสัมปทา
อุปสัมปทา
การบวชแบบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานการบวชให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นหญิงเป็นชายสร้างบุญเนี่ย
ครับ ครับ
อานุภาพก็ได้มากยิ่งปลื้มมากยิ่งได้มากเพราะฉะนั้นเนี่ย วัดใกล้บ้านของเราก็มีกฐิน
ครับ
ที่นู่นก็มีกฐินวัดนั้นก็มีกฐินวัดนี่ก็มีกฐิน
และที่นี่ก็มีกฐิน
ครับก็มาเอาบุญกฐินกันจะอยู่ที่ไหนก็ไปเอาบุญกันเพราะบุญนี้ใหญ่มากเป็นบุญครั้งเดียวในปีเลยนะ
ครับ
เพราะย่อมได้อานิสงส์พลิกผังจนเป็นผังรวยเนี่ยถึงบอกว่าทำไมได้อานุภาพมากก็เพราะอย่างนี้อ่ะคุณโยมเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันนะ
ครับ
ไปเอาบุญกฐินกันทุกๆวัดเลยเนาะอย่างนี้พระพุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรืองในสมัยของเราที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ละ
ครับ
นะเดี๋ยวหลวงพี่ให้พรคุณโยมอีกครั้ง
ก็เมื่อคุณโยมได้มีจิตผ่องใสในการร่วมบุญกฐินมีความตั้งมั่นปรารถนาที่จะร่วมบุญกฐินไม่ว่าจะ1 บาท2 บาท3 บาทหรือ100 บาท1,000 บาทก็ขอให้คุณโยมได้กลับมาร้อยล้านพันล้านร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคน
สำหรับหลวงพี่ก็ขอให้คุณโยมมีทรัพย์มากเป็นเศรษฐีค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปตลอดทุกภพทุกชาติจนกว่าจะเข้านิพพานกันทุกคน
เจริญพร
เจริญพร